โอ้ ป้าติโท อากาศในป่านี่โคตรสดชื่นมากๆเลยเฮาหลบร้อนจากหมู่บ้านเฮานี่มาอยู่ในป่านี่โคตรสดชื่น อากาศสดชื่นสดใจอื้อหือสิมาทุกวันเลยบ่ไปเราห่างเนี่ยทุกคน โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Mountain Xtreme กันนะครับเนาะ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมแบบ Mountain Bike Xtreme เป็นการเอ่อปั่นจักรยานเล่นๆชิลๆในป่าแห่งหนึ่งครับทุกคน เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเมษายนครับทุกคน ซึ่งก็รู้ว่าอากาศช่วงเนี้ยร้อนที่สุดครับทุกคน ภาคเหนือนี่ห้าสิบองศา ภาคอีสานนี่ก็ประมาณสามสิบเก้าแตะสี่สิบ ทุกภาคเอาง่ายๆร้อนครับทุกคน อุณหภูมินี่เมบอกเลยว่าติด ติดแบบ ติดขึ้นสิขึ้นห้าสิบอะ เอาเป็นว่ามื้อนี้เราก็สิมาผ่อนคลายอยู่ในบรรยากาศแบบป่า แล้วก็มีความเย็นๆนิดนึงจากลมธรรมชาตินะฮะ ลมธรรมชาติอะไรล่ะพัดทีนี่โอ้โห เหมือนเตาอบเลยนะ โอ้ <laughs> มันแล้วอยู่ในเฮียนเนาะเปิดพัดลมในเฮียนก็ร้อนแล้วเนาะ โอเคในครั้งนี้เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเราสิมาเล่นเกมนี้กันครับ เพื่อผ่อนคลายบรรยากาศในป่าเย็นๆนะฮะ โอ้โห เรามาดูกันเลยนะฮะว่า แต่ละปุ่มนี้มันมีอะไรบ้าง ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มแบบถอยหลังนะครับเนาะ อันนี้ปุ่มนี้เป็นปุ่มแบบโยกหน้าครับทุกคน ปุ่มสองปุ่มนี้มีหน้าที่เลยก็คือเวลาเราไปแฮงนี่มันจะแบบเป็นตัวช่วยเบรก เออ เป็นตัวช่วยแบบประมาณว่าเราไปปื๊ดเราอยากเปลี่ยนบ่เราก็กดปื๊ดจังซี่ครับทุกคนแล้วก็รวมหม้องนี้หม้องนี้คือเบรกครับทุกคนนี่นี่หม้องกากบาทนี่ครับทุกคนเป็นเบรกนะครับเนาะ เอาอยู่ตัวอย่าง งั้นลองดูเลยละกัน อันนี้คันเร่งครับทุกคนวงกลมวงกลมนี่คันเร่งชิวเวลาเราไปจังซี่บ่สมมุติว่าไปจังซี่ปุ๊บเราสิเบรกหยุดหยุดหยุดตรงนี้เออเออมันสิเบรกให้เราสิครับทุกคนอ้าวอ้าว <laughs> ตายจ้อย อ้าคอหักเอือสลบแป๊บ ไปวานเลยว่านี่โอ้อะไรวะเนี่ย ผมบอกเลยว่าเวลาการเล่นนี่เราต้องชำนาญครับทุกคนสมมุติว่าเราไปแฮงๆจังซี่แม่นบ่ แวบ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 จื๊บเราสิเบรกเบรกกับเบรกตรงนี้ครับทุกคนปึ๊บเออ ในกรณีสิมันเป็นแบบประมาณว่าประมาณว่าเป็นตัวถ่วงของความเร่งประมาณนี้ครับทุกคน โอเค ไปเลยจุ้ย ปึ๊บโอ้โหขี่จักรยานนี่มันชิลเหลือเกิน เย็นมากด้วย เออสบายยูฮู แต่ว่าขี่คนเดียวดีมันก็รู้สึกวิววิวเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนมันเป็น เจ้ยอย่าคิดไปในทางลบอืมไม่ใช่ป่าช้าเก่าหรอกนะ มันควรจะเป็นเขตอนุรักษ์เอา โอ้ยบังคับไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวเราเอาใหม่นะทุกคน มันเป็นป่าช้าเก่าอย่างที่ว่าแล้วก็บอกเลยตกดึกมาเนี่ย ร้อนชิบหายจึ๊บจึ๊บเออเออเชี่ยเชี่ยเชี่ยนี่ครับทุกคนในกรณีที่มันสิหัวซักเราสามารถใส่หมองนี้เพื่อบังคับบ่ให้มันหัวซักได้ โอเค ปุ่มสองปุ่มนี้ก็มีส่วนซอยในการที่สิแบบสิแบบบังคับควบคุมรถได้พร้อมครับทุกคน โอเค อย่าให้มันค่ำก่อนก็แล้วกันนะฮะทุกคน ตอนเช้านี่บอกเลยว่าสภาพบรรยากาศนี่ค่อนข้างที่สิดีอยู่มากๆครับทุกคน แต่ว่าพอตกดึกมานี่ เหมือนป่าช้านะฮะทุกคน เฮ้ยอย่าพูดมากกลัวยิ่งกลัวอยู่ อืมขี่ไปก่อนจังหวะนี้ แต่ว่าทำไม ทำไมทำไมต้นไม้มันถึงไม่มีอันนั้นล่ะ อือหื ผมบอกไว้ก่อนเลย สาเหตุที่ต้นไม้มันไม่มีต้นไม้นะ ก็คือฟ้าผ่าครั้งหนึ่งเนี่ยฟ้าผ่าลงบัดนี้ต้นไม้มันเลยหัก อ๋อ เข้าใจแล้ว แต่วันนี้เราจะไปไหนต่อค่อยๆไปครับทุกคน พอบอกเลยว่าทางโคตรสิขรุขระนิดนึงนะฮะทุกคนต้องค่อยๆนะฮะจึ๊บ และเกมนี้ครับทุกคนมันมีแบบเห็นรายละเอียดเกมเขาบอกว่ามันมีแบบทั้งยามมื้อคืนยามมื้อเช้าทุกคนอีตะเวนก็สิตกดินไปนำจังซี่ครับ ชึบจังซี่ครับทุกคนเออ ว่าเฮากระโดดบ่ปึ๊บจังซี่เฮากระเบรกจังซี่ปึ๊บเออเออแบบนี้แบบนี้แบบนี้เออ นี่นะครับทุกคนใช้ในกรณีที่แบบเฮากระโดดฟิวไปแห้งครับ นี่คือกันอันนี้คือกันอ้าวอุ้ยตายแล้ว ยูฮู อากาศเย็นมากๆเลย ตอนนี้นะครับเป็นเวลาบ่ายสามกว่าแล้วนะฮะบอกเลยนะฮะว่าอากาศในป่านี้เย็นสดชื่นเย็นกว่าในเมืองอีกนะฮะบอกเลยว่าในบ้านในหมู่บ้านเฮานี่เปิดพัดลมกะว่าจะให้มันเซาฮ้อนเออไปมาแห้งฮ้อนเก่าๆบาทที่นี่ เออตายแล้ว โอเคมาลองเอาใหม่นะฮะทุกคน มันก็สิให้เฮาเดินไปเรื่อยๆครับทุกคนจนกว่าเฮาสิ ผ่านในด่านนี้เห็นว่ามันมีหลายด่านให้เฮาเล่นเดะแต่ว่าเฮาก็ต้องลองเบิ่งก่อน เออเชี่ยเชี่ยโอ้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย บังคับไม่ได้บังคับไม่ได้ค่อนข้างที่สิ เออมันบ่ชินพอง่ายทุกคน โอเคไปต่อครับทุกคน เห็นบ่สิมีกบใหม่ขาดเครื่องพร้อมนี่ล่ะ เกิดจากฟ้าผ่า <laughs> โอ้ยถึงจะเกิดจากฟ้าผ่าไม่เกิดจากฟ้าผ่าแต่ฉันได้เข้ามาในป่าแล้วฉันรู้สึกสบายมากอ่ายูฮู ไปละไปละอือหือทางลงโน่นอีกซิ่งบักแฮงเด้บัดพ่อสีทางแบบนั้นนี่บอกเลยว่ามันอันนั้นแหละ มีแต่หัวสิหัวซัก จืบจืบจืบค่อยๆไปค่อยๆไป ทางกูขานะฮะ หาร่างบริเวณผมบอกเลยว่ามันต้องมีคนที่เอาศพคนมาฝังแน่ๆเอ้ยอย่าพูดเป็นลางสิเห็นไหมอิตาวินที่ตกดินผมกลัวนะเนี่ยเอ้ยไม่ได้การและไอ้นี่มันพูดพิเรนพิเรนจะต้องรีบปั่นจักรยานกลับไปหาเมียที่บ้านก่อนเอ้ยอาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์เอ้ยมันค่ำแล้วมันค่ำแล้วห้าโมงเย็นสี่โมงเย็นแล้วถุย <laughs> เห็นไหมเห็นไหมอย่าพูดเป็นลางสิอืมเห็นไหมโบราณพูดมา <laughs> โอ้ยตกไปหลายเทียแล้ว โบราณบอกว่า อ่า ลงน้ำอย่าพูดถึงจระเข้เอา <laughs> แต่ฉันอยากตายถ้างั้นโบราณบอกว่าลงน้ำอย่าพูดถึงจระเข้เข้าป่าห้ามพูดถึงเสือ แต่ว่าถ้าอยากมีคู่ต้องพูดถึงแฟนทุย <laughs> คำคมอะไรของเธอเนี่ยไม่รู้เหมือนกันฉันก็เดาๆไปเท่านั้นแหละเออเอาละกลับบ้านก่อนตอนนี้ตอนนี้ใจเย็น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 อืมอืมบ้านไม่ทิ้งไปไหนหรอกบ้านไม่ไปไหนหรอกอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเอาจริงเลยครับทุกคนเกมนี้เวลาเขาสิลงโน่นนี่เขาก็จะไปตรงลิงอ่ะเหมือนมันลงเองอัตโนมัติให้เขาเลยแต่เชนได้ว่ารายละเอียดเกมนี้เขาบอกว่ามีกฎฟิสิกส์ที่สมจริงด้วยนะฮะทุกคน ก็เป็นไปตามที่เกมเขาบอกรายละเอียดเขาอ่ะละว่าสมจริงนะครับเนาะเพราะว่าตามกฎฟิสิกส์แล้วนี่เขาลงโน่นมันเป็นไปบ่ได้เลยที่เขาสิอยู่ตรงลงโน่นลงโน่นมันต้องไหลลงเองอ่ะเออนี่แหละคือกฎฟิสิกส์ครับทุกคน ฉะนั้นนะฮะ มันค่ำแล้ว อืมจะพูดอีกเลยอย่าพูด อย่าพูด อย่าพูด ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด ฉันกลัว ฉันกลัว เอ้ย เร่งกำลัง เร่งกำลังวังชาให้ไปโอ้ย อะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผิดพลาดอีกแล้วครับทุกคน ลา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 เอ้ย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 ท่านี้เป็นตะยานใช่ปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบรกก่อนเบรกก่อนเอ้ยเฮ้ยจำได้มาแต่ละหน่อยเฮานี่พ่อแม่เคยพามาหากุจีขี่อยู่เมืองนี่ละเอ้ย บอกเลยว่ากุจีขี่ดีเอาไปต้มกินทุยเอาไปทอดกินนี่แซ่บตะนายเยาว่าเถอะเว้ยกินกุจีขี่เนี่ยนะโอ้ยบ้านผมนี่มันกินอยู่แล้วเอาบางคันคือบอกไทยเฮ้ยผมบอกถึงภาษาไทยภาษาอีสานละภาษาไทยนะผมไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพโอเคเศร้าอ่ะละตอนนี้ตกฟ้าไปแล้วอินเตอร์เน็ตตกดินแล้วครับโอเคงั้นก็ไปเลยจืบจืบจืบอ่ะละค่อยๆไปครับทุกคนพ่อแม่พี่น้องค่อยๆไปยูฮูชเม็ดชเม็ดเอ้ยเอ้ยเอ้ยทางกูขะนะเนี่ยเอ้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 ยค่อยๆค่อยๆอะชืบอืมป่านนี้เมียตู้ตามละมั้งป่านนี้บ่ทันหอดเฮียจะเทียอยู่ก็แง่ละสิไม่เธอไม่ถึงมาสักครั้งเลยก็เธอพูดเรื่องพีพีสางๆฉันเลยกลัวไงอืมค่อยๆไปไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วก็บอกแล้วไงว่าโบราณเขาว่าห้ามลงน้ำลงน้ำห้ามพูดถึงจระเข้เข้าป่าห้ามพูดถึงเสือโอเคไม่พูดแล้วเราจะไปกันเลยแต่ก่อนจะไปอย่าฝ่าลิงข้างเล่งเลยล่ะทำไมล่ะไม่เห็นหน้าผาตีอยากตกนะ <laughs> ไม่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 นี่ถ้าไม่อยากตกหน้าผาก็อย่าซิ่งนะจ๊ะบอกเลยว่าปุ่มสองปุ่มนี่มันสิใส่ดีเอาใส่กระยานมันหัวสักไหมเห็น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 ไหมขั้นเบรกก็เบรกเออเบรกเบรกก็พอได้อยู่เดี๋ยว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 ปึ๊บปึ๊บค่อยๆไปจุดนี้โอ้โหบอกเลยว่าจุดเนี่ยเฮาหามขี่ลงมาครับทุกคนมันสิมันสิหัวสิหัวสักเออตอนนี้นะฮะเราก็กำลังขี่ไปเรื่อยๆนะฮะทุกคนตอนนี้ระยะทางที่เฮาขี่ได้เราถึงร้อยกิโลเมตรแล้วนะฮะนี่แหละจุดนี้อันตรายอันตรายบอกเลยว่าอยากเห็นยามเมื่อคืนว่ามันสิเป็นจังไดวะยามเมื่อคืนลองลองเบิ่งลองเบิ่งครับทุกคนลองเบิ่งถ้าตกยามเมื่อคืนนี่ผมบอกเลยว่าจากเกมที่เคยแบบเล่นเพลินๆน่ะมันจะกลายเป็นเกมสยองขวัญไปเลยอ่ะทุกคนเฮ้ยเบิ่งจากลักษณะป่าเอาจริงคันเปลี่ยนจากเกมเนี่ยเป็นเกมแบบแนวสยองขวัญผมบอกเลยว่ามุมน่ะมันได้แล้วเห็นบ่มุมกล้องภาพสีและเสียงมันได้แล้วเข้าเข้าอรรถรสมากๆเลยอู้ถ้างั้นไม่รีรอแล้วกันไปไปจังหวะนี้ไปอยากเล่นให้มันได้หลายๆกิโลเมตรเบิ่งครับทุกคนตอนนี้เท่าที่ห้องเล่นห้องก็จะอยู่ที่ประมาณสองร้อยกิโลเมตรประมาณนี้ครับทุกคนหรือประมาณสี่ร้อยแล้วบ่เกินพันอยากให้มันฮอดพันกิโลเมตรว่ามันสิเป็นจังไดผมก็อยากรู้คือกันว่าตกยามแลงแล้วมันสิเป็นจังไดมันเนาะครับเนาะอยากเบิ่งความบรรยากาศแบบยามมื้อคืนครับทุกคนโอเคแต่ว่าลักษณะภาพพื้นหลังของเกมนี้เรารู้สึกว่ามันเป็นแบบเอกลักษณ์ดีว่ะมันค่อนข้างที่เหมือนเหมือนสมจริงเลยอ่ะทุกคนงามไหมอิหยังแบบสุดๆอ่ะอย่างที่บอกครับทุกคนขั้นเปลี่ยนจากเกมเนี่ยเป็นเกมสยองขวัญผมบอกบอกเลยเช What ย ปวดเยี่ยวไปปวดอะไรตอนนี้เนี่ย เอ้ย เจ้าป่าเจ้าเขาขออนุญาตฉี่แป๊บหนึ่งอะจืดไม่ลงรถละฉี่คารถเลย <laughs> ป่าดยานดึงขนาดประกล้าศลงมาเหี่ยวนะเหี่ยวทั้งรถเลยนะใช่แล้วกลับบ้านไปค่อยล้างรถจักรยานเอาก็ได้ โอ้ยสกราดนี้ เฮ้ย มันทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เสียงใครน่ะ ไม่ใช่เสียงใครหรอกไม่ใช่เสียงเสียงเจ้าที่เองนั่นแหละ จังหวะนี้ จังหวะนี้ กำลังน้องขาฉันจงสถิตขึ้นมาณบัดนาวว้ายไปแล้วไปแล้วไปแล้วอู้ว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 ู้เฮ้ยเชี่ยเอา เอาเอาเอา เออตายแล้ว <laughs> พอได้ได้ดีไปซะตายค่าดีเลย โอเคครับทุกคนเดี๋ยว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 มันค่ำแล้ว โอเค รู้สึกว่าระยะเวลากลางคืนกับกลางวันนี่รู้สึกว่ามีความยาวนานแล้วก็สมจริงนิดนึงครับทุกคนตอนช่วงเฮาเล่นเป็นช่วงยามมื้อเช้าเนาะแล้วก็ผมนึกว่าเล่นตายปุ๊บมันสิได้เริ่มเอ่อเวลาช่วงช่วงเช้าใหม่อ่ะเอาไปเอามามันก็ยังอยู่ช่วงเวลาเดิมจนกว่าเฮาสิเล่นหลายๆรอบมันจึงสิเป็นแบบ เวลาใหม่ๆไปเรื่อยๆสิครับทุกคน โอ้สุดยอดเฮ้ยค่ำขนาดนี้แล้วจะไปถึงบ้านสักทีกลับไปเมียด่าแน่นอนอุ้ยจังหวะนี้จังหวะนี้ฉันต้องไปถึงที่บ้านให้ได้เฮ้ย เสียดายไม่ได้พกไฟฉายไปด้วยแต่ก็ไม่เป็นไรฉันคือพระจันทร์ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะมืดเพราะฉันจะส่องแสงสว่างให้เธอกลับบ้านไปหาเมียเองขอบใจนะมากมากนะจ๊ะพระจันทร์อืม ต้องขอบตรงขอบใจหรอกตอนนี้รีบกลับจะดีกว่าไหมฉันรู้สึกวังเวงเหลือเกินจึ๊บ ค่อยๆนะครับทุกคนกลับแต่ละทีเนี่ยฉันบอกเลยทางไหนขรุขระเนี่ยฉันกลัวฉันหัวสัก <laughs> บ่ต้องย่านบ่ต้องย่านเดี๋ยวฉันจะบังคับเธอเองจึ๊บจึ๊บค่อยๆแล้วทุกคน ปึ๊บมุมนี้ก็จะจะเป็น เอ่อจุดที่แบบ จังไรวะ อย่าหัวซักประมาณนี้ครับทุกคนอย่างเช่นเฮาสิอยู่จั่งซี้บ่เฮาสิหัวซักปึ๊บเฮากดเฮากดปุ่มนี้ไว้เออเพื่อที่สิบ่ให้มันหัวซัก คันเฮาสิหงายหลังเฮากดปุ่มนี้ไว้ครับทุกคนมันก็สิบ่หงายหลังเออประมาณนี้มองจุดนี้ก็จะเป็นเบรกแต่ว่าเฮายังบ่ทันควบคุมหรือคล่องแคล่วเฮาเลยมีการเกิดความผิดพลาดได้เนาะครับเนาะฉะนั้นเฮาบ่ยอมแพ้แท้แน่นอนที่สิกลับไปหาเมียเฮาต้องกลับไปหาเมียให้ได้อะจึ๊บ มันอาจสิโล่งๆอยู่นิดนึงนะครับระหว่างควบการควบคุมต่างๆนานาครับทุกคน โอเค อืมตายแล้วโทรศัพท์ก็ไม่ได้พกมาซะด้วยตายแล้ว ถ้าพกมาหนีปิผมบอกเลยอย่างหนึ่งก็คือเมียโทรมาด่า <laughs> อ่าแต่ตอนนี้เฮาก็ฝ่าฟันมาได้หลายกิโลเมตรแล้วครับทุกคนน้องนี้รับฟ้าไปฟ้าไปฟ้าไปโอ้เชี่ยโอ้ my god ไม่ถึงฝั่งฝันสักทีหนึ่งเลย ตานี้นะฮะเราจะมาเล่นแบบไม่เบรกนะฮะทุกคนเบิงเลยขั้นเฮาบ่เบรกนี่มันสิเป็นจังใดยูฮูไม่เบรกไม่เบรกไปเลยซิ่งไปให้เราทุกคนบ่ต้องเบรกบอกเลยว่ามุมนี้น่ะน่ากลัวมากๆเลยผมคิดว่าต้องเป็นป่าช้าเก่าแน่นอนไม่อยู่แล้วซิ่งไปเลยยูฮู จืบ จืบไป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 ซิ่งไป ฮึบฮึบ เออรู้สึกว่ารถจักรยานยนต์เฮานี่ค่อนข้างที่มีน้ำหนักอยู่นิดนึงครับทุกคนมันเลยแบบบ่ล้มง่ายนอกจากเฮาสิตกหลุมแฮงครับทุกคน โอ้ยเชี่ยโอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างข้างหลังฉันเอ้ยเอ้ยไปดิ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 อ้า ไม่จริง โอ้ยจังหวะนี้จังหวะนี้เปลี่ยนจากเกมนี้เป็นเกมสยองขวัญได้ไหมมันได้บรรยากาศอรรถรสเหลือเกิน เอาละฝ่าไปเลยตอนนี้จึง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 พลังน่องขาฉันจงสถิตขึ้นมาณบัดนี้โอ้ยนี่มันอะไรมันหลงมองนี่เหรอครับทุกคนมันหลงมันหลงมันหลง เอาไหมเอาไหม พอรู้สึกว่าสูงสิลงมองเนี่ยปุ่มเนี่ยมันมีสั่งไว้เพื่ออย่างนี้ ก็ยังว่าแล้วเนาะมันมีเอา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 บัตรที่สี่เนี่ยโอ้ย โอเคผมเข้าใจแล้วเดี๋ยวผมสิลองแก้บื้อไม่เบิ่งกันนะ มันเป็นอย่างคือยุ่งยากแท้วะ มาลองดูลองดูชึบ ขึ้นโน่นบ่ไปทางที่เออ เอาไง โอ้เฉียบลอย เอาง่ายๆครับทุกคนใครที่มาเล่นเกมนี้ครับทุกคนผมแนะนำเลยก็คือเฮาค่อยๆไปเออบ่ต้องไปแห้งสำหรับใครที่เล่นคล่องแล้วนะครับเนาะสามารถไปแห้งได้เพราะว่ามันสิมีแบบ เฮาสิควบคุมหม้องนี้แหละเฮาสิชินน่ะเออเฮาสิชินกับการควบคุมระหว่างหม้องเนี่ยปึ๊บปึ๊บหม้องเนี่ย อย่างที่บอกหม้องเนี่ยมันสิเป็นแบบเวลาเฮาขึ้นนอนบ่ เฮาต้องกดหม้องหม้องฝั่งด้านหลังครับทุกคนเพื่อให้เป็น เพื่อให้จักรยานเฮาเนี่ยดึงมาข้างหลังเพื่อที่สิไม่ให้มันหัวจากไปฝั่งนี้ครับทุกคน ประมาณนี้สำหรับที่มันสิหัวด่วนลงไปเนาะเฮาก็กดมาหม้องนี้เลย นี่หม้องปุ่มนี่หม้องปุ่มย้อนหลังนะครับเนาะ ส่วนมันสิหัวด่วนหัวด่วนลงสิปึ๊บเฮากดปึ๊บมาสิเพื่อที่สิบ่ให้มันด่วน สำหรับใครที่สิหงายหลังหงายหลังบ่เฮากดมาหม้องนี้ มามาด้านหน้าเลยเออประมาณนี้แต่ว่ามันสิควบคุมยากจักหน่อยสำหรับคนที่บ่ทันคล่องแคล่ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบเกือบ อันนี้เกือบเลยว่ะ อย่าไปแรงอย่าไปแรงตอนนี้อยู่ที่ห้าร้อยกิโลเมตรเอาละตอนนี้ก็เริ่มเช้าแล้วครับทุกคนเรารู้สึกว่าท้องฟ้าเขาสิเริ่มจ้าแล้วแม่บ่ได้กลับบ้านไปหาเมียบาดที่นี่ เมียด่าแท้โอ้แต่ละ อือจังหวะนี้จังหวะนี้ไปดิไปดิโอ้มันเร่งยากอะจึ๊บถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน ค่อยๆไปค่อยๆไปอะจึ๊บอึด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 บอกเลยว่าจังหวะนี้น้องคาฉันนี่ รู้สึกว่าเลี้ยวมากเลยตอนนี้ <laughs> เผาผลาญ เผาผลาญคอเลสเตอรอลโอเคเช้าแล้วนะฮะหกโมงเช้านะฮะเฮ้ยหากลัวหน่อยเมื่อคืนนี่กลัวแทบแย่รู้สึกว่ามีเสียงอะไรบางอย่างไล่ตามฉันมาเอ้ยเช้าแล้วเช้าแล้วแต่ว่ามันก็เสาไว้แต่ว่า โอเค ซิ่งเลยตอนนี้บ่ต้องย้านแล้วว่าสิมีสัตว์ดุร้ายหรือสิ่งลึกลับนะครับเนาะ โอเคเช้าแล้วนะฮะตอนนี้เราก็ขี่มาได้ทั้งหมดเจ็ดร้อยกิโลแล้วครับทุกคน เหลืออีกพันกิโลมาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าพันกิโลนี่มันสิเป็นจั่งใดผมคิดว่าระยะทางพันกิโลมันสิมีหนักบ่ทันฮอดพันกิโลตายจ้อย <laughs> หัวสักอีกแล้ว บัลลาบัลลาไอเฮปัสสิกะโอปะดะยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูวินยูฮิวเออ <laughs> อะไรเนี่ยว้ายจักรยานรอฉันก่อน ไปแล้ว
พ่อมันไปนู่นแล้วเรียกหอยคู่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 
โอเคครับก็เป็นจั่งใดกันบ้างครับสำหรับเกม Mountain Bike Xtreme ในครั้งนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีมากๆเกมหนึ่งครับทุกคนรู้สึกว่าภาพพื้นหลังอย่างที่อธิบายไปข้างต้นครับทุกคนเป็นภาพที่มีความรู้สึกเหมือนสมจริงมากๆเห็นบ่ต้นไม้มันเคลื่อนไหวเองอัตโนมัติครับทุกคนและภาพสีมันก็สดมากๆเลยครับทุกคนเกมเนี่ยผมมักอย่างหนึ่งก็คือเลยว่า ภาพสีสวย และก็อยากเปลี่ยนให้เกมเนี่ยเป็นเกมสยองขวัญผมบอกได้ว่ายามมื้อคืนนี่มันโคตรลุ้นน่ะคันมีตัว monster หรือตัวอิหยังบางอย่างไล่ล่าเรากับทุกคนตัวบอสตัวหยังเนาะเออผมบอกเลยว่าสิเป็นเกมที่ลุ้นมากๆเลยครับทุกคนเป็นประมาณว่าขี่จักรยานหนี monster ประมาณนี้รู้สึกว่าสิเป็นเกมที่ลุ้นมากๆเลย แต่ว่ามันเป็นเกมปานการปั่นจักรยานเล่นๆซื่อๆเออเล่นเพลินๆซื่อๆครับทุกคนเอาเป็นว่าในครั้งนี้คันไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมที่สิกดไลค์กด Subscribe ให้นำนะครับและที่สำคัญเลยนะครับเนาะคันไผบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมที่สิกดกระดิ่งนะครับเนาะโอเคสำหรับมื้อนี้พอก่อนก็แล้วกัน รู้สึกว่าเล่นไปเรื่อยๆนี่มันบ่มีจุดเส้นชัยครับทุกคน มันมีแต่กิโลเมตร ให้เราเออเล่นเลยว่ามันสิฮอดจักกิโลจักกิโลประมาณนี้ เล่นแข่งกับหมู่ก็ได้ประมาณนี้ เออ มึงเล่นได้เท่าใดสองพันกิโล กูเล่นได้หนึ่งพันกิโล เออเราก็เป็นฝ่ายแพ้ไป สามารถเล่นดวลกันกับหมู่ได้พร้อมครับทุกคน เกมนี้บอกเลยว่าสวยสุดยอดมาก ภาพสมจริง กราฟิกดีไซน์สุดยอด แล้วก็มีแม้กระทั่งกลางวันกลางคืน เพื่อให้ดูสมจริงมากยิ่งขึ้นครับทุกคนสำหรับวันนี้พอก่อนกันแล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย ก่อนจะจากกันไป ขอเล่นสักตาหนึ่งหน่อยอะจึ๊บอึ๊บไป พร้อมแล้ว ยูฮู ไปเลยยิบปึ๊บปึ๊บไม่กลัวแล้ว แต่วันนี้ขอไม่เบรกนะ ไปไปจึ๊บตอนนี้น่าจะได้เล่าเที่ยงเที่ยงครับทุกคน เพราะว่าเฮาเล่นเวลาประมาณหลายนาทีเอื้อ ไม่ตายแน่ละวิ <laughs> บ๊ายบาย